เป็นขบวนรถธรรมดาชานเมืองกรุงเทพ
ขบวนรถที่เข้ามาชานชาลาสามครับเป็นรถชานเมืองสามสี่หนึ่ง
ปลายทางสถานีชุมทางแก่งคอยขบวนที่สามสี่หนึ่งครับ
แก่งคอยนะครับไปแก่งคอยผู้โดยสาร
มีความประสงค์ที่จะลงสถานีชุมทางบางซื่อก่อนท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบของ
ล้นหลามเหลือเกิน
และสัมภาระของท่านนำลงสู่ต้องรถเพื่อนครับ
อุ่นหนาฝาคั่ง ได้คุณปู่ จี อี เค นะครับทำขบวน
ออกจากบางซื่ออยู่รับส่งท่านผู้โดยสารที่คลองสิบเอ็ดสถานีบางเขนหลักสี่ดอนเมืองรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับ
เป็นรถชานเมือง
สำหรับขบวนรถล่องในชานชาลาที่สี่ต่อไปนี้เป็นขบวนรถเร็วจากเด่นชัยไปทางกรุงเทพขบวนที่หนึ่งหนึ่งสอง ท่านที่มารับนิมิตของท่านกับขบวนรถเร็วจากเด่นชัยไปทางกรุงเทพขบวนที่หนึ่งหนึ่งสอง
รถได้เวลาออกแล้วจอดแป๊บเดียวแล้วก็พร้อมที่จะออกเลย
มารับนิมิตของท่านได้ในชานชาลาที่สี่ครับ
ผู้โดยสารขึ้นลงแป๊บเดียวนะฮะสำหรับรถ ขบวนที่เข้ามาครับหนึ่งหนึ่งสองครับ สี่ห้าสามหนึ่ง เด่นชัยกรุงเทพ ชานชาลาสี่ครับ ผู้โดยสารยืนรอที่จะลงเลยนะฮะเนี่ย กลัวไม่ได้ลงกันอ่ะ อันตรายอยู่นะรถกำลังวิ่งอยู่ พลาดตกลงมานี่กลิ้ง หน้าคว่ำกันเลย เออสงสัยมือเหนียวกันนะมือเหนียว ส่วนรถ ขบวนสามสี่หนึ่งนั้นก็ ส่งสัญญาณเสียงหวีดมาแล้ว เร่งเครื่องออกมาแล้วครับ
โปรดทราบนะครับโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สี่เป็นขบวนรถเร็วจากเด่นชัยไปทางกรุงเทพขบวนที่หนึ่งหนึ่งสอง ท่านผู้โดยสารมีความประสงค์ที่จะลงสถานีชุมทางบางซื่อ
ตอนนี้ก็คึกคักนะครับถ่ายเก็บไว้เป็น
ก่อนท่านจะลงจากขบวนรถ ขอแค่สัมภาระของท่านนำลงถูกต้องรับต้นครับ
ประวัติศาสตร์ เป็น ความทรงจำนะเพราะว่า โอ้ ไปแล้ว เต็มอีกแล้วครับเต็มทุกตู้ สู้กันทุกคนนะอ่า พอต่อไปถ้ารถขึ้นไปวิ่งทำขบวน ทางไกลที่สถานีกลางเมื่อไหร่ก็ เมื่อนั้นละครับ ชานชาลาบางซื่อข้างล่างก็จะโล่งนะจะมีรถไม่กี่ขบวนที่จะวิ่งผ่านก็พวกชานเมืองนะครับและเมื่อชานเมือง สร้างเสร็จแล้วก็ ไอ้ไม่ใช่ชานเมืองสายสีแดงจาก บางซื่อเข้าไปในเมืองเสร็จนะครับก็จะเอาขึ้นไปวิ่งข้างบนเกือบหมดเลย หลังจากนั้นที่นี่ก็จะเริ่มเหลือแต่รถสินค้าหรือเปล่าไม่รู้นะอนาคตว่ากันไปอันนี้ขบวนรถเปล่านะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์สี่ครับวิ่งชิวเลย
ระมัดระวังครับ
วันนี้คนเต็มชานชาลานะครับ
แล้วป้ายจะเปลี่ยนเมื่อไหร่เนี่ย
อ้าวจบสำหรับคลิปนี้ อีกทีหนึ่งแล้วกัน รถ เขียวสบายผ่านไปตอนเย็นครับ ชานชาลา หนึ่งสองนั้นผู้คนเต็ม คนใช้บริการรถไฟเพียบ แต่ว่ารถไฟนั้นเสียนะเสียบ่อย เสียบ้างดีบ้างหัวดีแล้วนะครับเหลือว่าลำตัว อ่าเขาบอกว่าได้หัวดีมาแล้วก็เหลือตัวนี่แหละฮะ ยังไงซะก็ปรับปรุงตัวนะครับตู้ต่างๆให้มันดีขึ้นก่อนที่ไปวิ่งข้างบนนะแล้วก็จะน่าจะสมบูรณ์แบบเลยท่านผู้ชมครับไม่ขอจบนะเอาอีกขบวนหนึ่งแล้วกัน ขบวนแปดสามนะครับ
ขาโหดนะครับในตาขาโหดนะ
ตรังกรุงเทพ เอ้ยกรุงเทพตรัง พูดผิดนะฮะขออภัย เรียก จี อี เอ เป็นฮิตาชิก็มีนะเรียกอะตอมฮิตาชิก็มีเหมือนกัน แหมแบบบางทีก็เบลอนะฮะไม่ได้เบลอหรอกปากเร็วเลยปากพาไป มาแล้วครับรถจักร คิว เอส วาย ทำขบวน กรุงเทพ ตรังตรังตังตัง แสงไฟนี่
รถด่วน
แสบหูแสบตามาก
โปรดทราบโปรดทราบที่สถานีชุมทางบางซื่อ
ห้าสองหนึ่งแปดครับ
กับรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนกรุงเทพตรังขบวนที่แปดสิบสามครับ
เป็นขบวนรถด่วนหมูย่าง ที่แปดสามนะครับ
ด่วนแปดสาม
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารบน
มีเสียงขึ้นแทรกนะครับ
สัมภาระของท่าน
เสียงดังหน่อยระระวัง รำคาญก็บอกได้
ครับ
ขึ้นขึ้นแทรกนะ
แย่งกันพูดครับ
ตรังขบวนที่แปดสิบสามอยู่รับส่งท่านผู้โดยสารที่บาง
Take Photo ถ่ายไปเรื่อย
ถ่ายไปเรื่อยถ่าย
บำรุงกัลยานครปฐม
ถ่ายคลิปล้นแล้วนะ
บ้านโป่งราชบุรี
ตอนนี้กำลังยกของขึ้นนะครับสินค้าสัมภาระต่างๆรถมอเตอร์ไซค์กล่องห่อวัตถุด่วน
ทรชัยยา บ้านต้อง
สารพัดที่จะฝากไปกับขบวนนี้
ห้วยยอดปลายทางสถานีตรังครับ โปรดในตั๋วของ
รถช้าส่วนหนึ่งก็สินค้าฝากไปด้วยนะครับซึ่งก็
มีหมายเลขประจำขบวนรถขบวนที่แปดสิบสามนะครับ
อาจจะไม่เสียเวลามากมายนะแต่ก็จอดนานนิดนึงแต่ถ้าเป็นรถด่วนพิเศษ
แรกในตั๋วของ
ทักษิณารัฐอีสานมันคา
เดินทางไปที่
แล้วก็อุตราวิถีอีสานวัฒนาพวกนี้เขาจะจอดปุ๊บแล้วก็ปั๊บไปเลยนะเพราะว่าไม่มีตู้สินค้าไม่มีตู้สัมภาระ
เรียบร้อยครับ
เรามาฟังเสียงภาคกันดีกว่า
สำหรับรถธรรมดาชานเมืองกรุงเทพปลายทาง
มีคนแอบถ่ายนะครับ
ลพบุรีขบวนที่สามหนึ่งเจ็ดนะครับขณะนี้ขบวนรถยังไม่ออกจากสถานีต้นทางกรุงเทพครับ
ตอนนี้ เนี่ยกำลังยกของนี่เป็นบรรยากาศที่สถานี
รถธรรมดาชานเมืองกรุงเทพปลายทางลพบุรีขบวนที่สามหนึ่งเจ็ด
บางชื่อนะครับบางชื่อ
ขบวนรถยังไม่ออกจากสถานีต้นทางกรุงเทพครับ รถได้ออกจากสถานีต้นทางกรุงเทพ
หัวค่ำแล้วนะครับแล้วก็ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที
รับทราบโดยทั่วกันครับ
เคียวสวายห้าสองหนึ่งแปดทำขบวน เราก็ถ่ายยาวๆนะจนกว่ารถจะออกนั่นแหละ
ขบวนรถด่วนเมืองตรังนะครับ ได้ คิว เอส วาย ทำขบวนหมายเลขห้าสองหนึ่งแปดนะครับ พลาดตรงนี้เลยยืนนะ
ชิ้นสุดท้ายครับมอเตอร์ไซค์
ไปจะออกแล้วนะครับชิ้นสุดท้ายแล้วครับมอเตอร์ไซค์นะครับ
ทีมงานก็มายืนบังนะครับทีมงาน
เบาๆนะครับ ต้าขาโหดนะครับเสื้อขาวนะครับ
น่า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 ไปแล้ว
อีกสองคนชื่ออะไรไม่ลืมแล้ว
คนใส่เสื้อแขนยาวนั้น นายเลนะครับคนเสื้อขาวนี่นายต้าขาโหดอีกคนนี้จำชื่อช่องไม่ได้ อ้าวมอเตอร์ไซค์ยกขึ้นแล้ว พร้อมแล้ว
นี่สดจากชุมทางบางซื่อ
นี่เออ
ขบวนที่เราเห็นคือขบวนรถด่วน
กำลังดูรถกันนะเออ
เมืองตรังนะครับ ที่สามแปดสามนะครับ
ใกล้เวลา รถจะออกแล้วครับไฟสัญญาณมาแล้ว ขบวนแปดสามกรุงเทพ ตรัง
เสียงแจ้วมากเลยนะ แจ้วจนแสบแก้วหู
เล่นเอาตกใจนะบางทีมาข้างหลัง สะดุ้งเลย เคลื่อนตัวออกไปแล้วครับสำหรับขบวนนี้ แปดสาม เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับถึงที่หมายตามเวลา กรุงเทพตรัง คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งแปดทำบวนบสพหนึ่งศูนย์ศูนย์หกตู้แรกครับ ตู้ต่อไปบชสหนึ่งสามสี่หก กรุงเทพตรัง ตู้ต่อไปครับบชสหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์บชสหนึ่งหนึ่งสี่หกบชทเก้าหกแล้วก็ตู้แอร์เลยนะครับ รถนอนตู้แอร์นอนบนทปหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าบนทปหนึ่งหนึ่งสามสี่บนทปหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าบนทปหนึ่งหนึ่งศูนย์สามและตู้นอนชั้นหนึ่งครับบนทปหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า โอ้อ่านไม่ทันครับ ไปแล้วสำหรับรถ
ผู้สารขบวนรถด่วนที่แปดสาม
ด่วน
เดินทาง
แปดสาม กรุงเทพตรัง รายงานจากสถานีบางซื่อครับโดย Take Photo ถ่ายไปเรื่อยวันนี้ก็สวัสดีครับ